ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone. Welcome to Lifestyle by Bai Buriram. Today I'm here in Australia right now. ตอนนี้พี่ใบก็อยู่ที่นี่นะคะ ออสเตรเลียนะคะ อยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนต้นลิ้นจี่นะคะเพื่อน ต้นลิ้นจี่นะคะ นี่ลิ้นจี่ที่ออสเตรเลียเนาะเขากางมุ้งไว้นะคะ This is a lychee. So many lychee here. I will show you more lychee in in this uh, garden. นี่เนาะเพื่อนๆนี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อกี้พี่ไปชิมดูแล้วนะคะ หวานนะคะ หวานอยู่นะ แต่น้องเขาบอกว่ามันยังไม่พร้อมนะเนี่ยเขาบอกมันยังหวานไม่พอ แต่พี่ไปก็ชิมแล้วว่ามันหวานนะคะเพื่อนดูสิ ต้องกางมุ้งนะคะ ไม่งั้นน่ะนกกินนะคะ นี่เนาะให้ดูให้ดูนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะดกมากพี่น้องดกมากนี่เดี๋ยวนี่นะฟาดนะคะ ดกมากนะ นี่นี่เห็นปะสุดยอดสุดยอด และก็โชว์ให้ดูมีหลายต้นมากนะเพื่อนโน่นนะที่ยังไม่มีลูกนะนะนะคะนี่ ลิ้นจี่ทั้งนั้นเลยเพื่อนนี่ลิ้นจี่ทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นลิ้นจี่ทั้งนั้นเลยนะเห็นบ่เห็นบ่น้องก็บอกว่าเพิ่งมาอยู่นี่ได้ปีเดียวเองเนาะเพิ่งมาทำทำสวนนี้ก็ เพิ่งมาทำเองเพื่อนนี่เห็นบ่ลิ้นจี่ทั้งนั้นเลยพี่น้องป้าดพุ่นนะพุ่นนะอ่า พี่ปายขอเขาเดินถ่ายเนาะพอดีเจ้าของเจ้าของยุ่งอยู่นะคะ ต้องล้างลิ้นจี่เพื่อต้องเอาไปส่งเขานานเพื่อนนี่นะคะ นี่เนาะอันนี้ต้นนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะนี่เห็นปะโอ้ยเห็นปะเห็นปะนี่นี่ต้นไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนี่ยคุณน้าให้ดูมาชมฟาร์มนะนี่ไก่ก็มีเพื่อน ไก่ก็มีเนี่ยเบิ่งไก่ต้งพี่น้องไก่ต้งโอ้ยตัวใหญ่ๆนี่พี่น้องไก่ตัวใหญ่นี่พี่น้องไก่ตัวใหญ่นะนะนี่มาดูทั้งลิ้นจี่ก็ดูไก่ไปด้วยแบ็คเอฟเลยไก่ตัวแบ็คเอฟเลยเนี่ยเห็นปะสุดยอดเลยสุดยอดเลยปุ่นปุ่นนะปุ่นนะนี่นะเป็ดก็มีพี่น้องเป็ดก็มีพุ่นนะเป็ดหรือห่านไม่รู้เนี่ยห่านนะเพื่อนห่านน้องตัวใหญ่มากเพื่อน นี่เนาะให้ดูให้ดูนะคะ สุดยอด นี่ก็สวนฟักทองนะคะนี่เนาะเพื่อนบักอื้อบักอื้อนะ เพื่อนน่ะ มีทุกอย่างพี่น้อง มีทุกอย่างเลย คุณนะ พริกดกมาก แกแกทำสวนผักขายผักนั่นเพื่อน ขายผักและก็ทำงานอย่างอื่นด้วยนั่นเพื่อนขยันมากเลย นั่นก็ต้นกระชายนะคะ นี่ผักบุ้งเป็นแมงนะผักบุ้งนี่นะคะ ให้ดูให้ดูนะคะ อุ้ยอ่อนซ้อนหลายลิ้นจี่นี่ ผักรอบบ้านเลยพี่น้องพูดนะ อืม อืม ฟักนะคะเพื่อน นี่คือฟักแฝงนะคะเพื่อน ลูกนี่เห็นบ่ลูก เป็นน้านั่น ลูกนั่นกำลังต้มจืดเลยพี่น้อง นี่ ลูก <coughs> นี่ลูกนี้กำลังต้มเลย <coughs> ป้ามาส้มสวนพริกนี่นะคะ เพื่อน พริกเริ่มปลูกใหม่นะเพื่อนนี่ก็เริ่มปลูกพริกใหม่ ปลูกพริกเยอะแยะเลยเนี่ยเพื่อนอันนู้นก็ เยอะอยู่แล้วนะคะ นี่ก็ ปลูกใหม่อีกนะคะ นี่เนาะ ก็นี่ ป้าดขยันขยันแท้ พามาให้เบิ้งนะคะ สุดยอด สุดยอดเลย นี่ก็มะเขือเพื่อน นี่เนาะ ย่างดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะโยนของเขา มะเขือพวงก็เยอะมากเพื่อนทางโน้นอ่ะ ตอนพี่ใบเข้ามาน่ะ นี่เนาะขอบคุณทุกคนนะคะ นี่พามาให้ดูสวนแล้วก็ ดีใจนะคะเพื่อน ดีใจที่ได้มานะคะ มันน่าดกโพดโผนะคะ นี่เนาะโอ้ย เงืดเงืดหลายอ่อนซอนอ่อนซอนนะคะอ่อนซอนหลายนะคะเพื่อนสุดยอดเลยนะคะเต็มเลยนะคะ